สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับพี่น้อง มื้อนี้มาแวะหาเห็ดเผิ้งครับ หาเห็ดเผิ้งเมือแกงครับ เมื่อวานนี้ฮ้อนอบอ้าว เห็ดเผิ้งน่าจะออกนะพี่น้องนะ หมายเก่าหมายเดิมครับ หมายนี้ขึ้นมาบ่เคยผิดหวังจักเทื่อ แต่มื้อนี้ลองขึ้นมาลองสิเมือหาแกง หาเมือแกงยามตอนเช้าเนาะ ยามตอนเช้านี่ละ นะพี่น้อง มาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ มันมีดอกเห็ดบ่นี่ ฮอยคนก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย ฮอยคนก็บ่มีไผขึ้นมาเด้ ก็น่าสิมีอยู่นะ ก็น่าสิออก ไป ไอ้น้อง พี่น้องครับ ไป หมายเก่าหมายเดิมเฮา หม่องนี้ หม่องต้นแสงพุ่มเครือกระทิงเนี่ยครับพี่น้อง ออกดีขนาด เราก็ต้องใช้สายตาสอดส่ายหามันแหน่จักหน่อย เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามล่าแล้ว ก็ค่อนข้างสิ คันว่าล่าคือมันใกล้สิเบิดฤดูกาลมาแล้วครับพี่น้อง คำว่าล่า ความหมายของมันเนาะ มันสิใกล้เบิดฤดูกาลการเห็ดเผิ้งสิออกละ น้ำสงครามน้ำฮีก็ขึ้นหลายละ มันบ่มีครับไอ้น้อง นั่น เหลียวมาทาง โอ้ สอง โอ้ สามดอกครับไอ้น้อง น่าจะได้พอแกงอยู่นะ น่าจะ เพราะว่าดอกมันใหญ่เติบไหม ดอกเห็ด โอ้ย เอา ประมาณแล้วครับมื้อนี้ โอ้ย ดอกเห็ด ดอกเห็ดเผิ้งคืองามแท้นี่ หนึ่งดอกผ่านไปครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับไอ้น้อง เอ้ย สองดอกแล้วครับ เฮ้ย อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้บานแล้วดอกนี้ เห็นบ่ไอ้น้องพี่ พุ้นอะ บานอยู่ใน ดอกนี่ โอ้ย ปาทิโท แกงแต่ขามันนี่ก็ โอ้ย อิ่มเลยเนาะ ได้สามดอกแล้วครับ ไอ้น้อง เข้ามาในพุ่มนี้ได้สามดอกแล้ว ไป หาต่อไป สามดอกมันยังบ่พอแกงเลย สามดอกนี่ ก็หาไปนำจั่งซี้แหล้วครับพี่น้อง นำอุ้มบิน นำพุ่มบิน นำป่าไผ่จั่งซี้แหละ เพราะว่ามันเคยออก หม่องนี้คนเลาะฮิมมาหาประจำครับ หม่องนี้ มาถ่ายหาเห็ดยามใดกะหม่องนี้แหละครับไอ้น้อง นี่ บ่เคยผิดหวังอีหลีครับ มีได้แกงอีหลี ได้สี่ดอกแล้ว สี่ดอกใหญ่ๆ แล้ว ปะทิโธ่ ดอกนี่พี่น้อง <laughs> อุ้ย เห็นบ่คุณ ตั้งจนทืนอยู่ ป้าโธ่ บ่มีไผขึ้นมาหาเอาเลย โอ้โธ่ ได้แกงอีหลีครับพี่น้อง อื้อหือ พุ้นล่ะ ดอกงามๆ เลยดอกนี้ก็ได้ อุ้ย คักคักคัก อุ้ย พี้อีก พี้ไอ้น้อง ดอกนี้ก็ อุ้ย ดอกนี้แหม อื้อหือ ดอกเห็ดแหม แต่ดอกงามๆ เลย อื้อหือ เอ้ย พุ่มนี่บ่แม่น เบิ่งดู บ่แม่น ป้า สะออนดอกเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ ใกล้ละ ใกล้สิได้พอแกง มาหม่องนี้ก็บ่ผิดหวังอีก แต่ว่ายังดอกน้อยอยู่ พี่น้อง ได้ใส่พกเสื้อเลย บ่ได้เอาอิหยังขึ้นมาใส่เนาะ ได้พอใส่พกเสื้อ <laughs> นี่นะ ดอกนี้ โอ้ เห็ดออกอยู่ตัวนี่ โอ้ มาทางพี้ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ หลายดอกอยู่ พี่น้อง หลายดอก แนมไปเห็นหลายดอกอยู่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่ คุ้มมุมมานี่ โอ้ย ดอกพอดีเลย กำลังพอดีเลยพี่น้อง พอดีแกงซ้ำนี่ พอดีแกง ฮะ ฮะ อีกดอกหนึ่ง น้องนี่ พี่น้อง ปกไว้คือเก่า เบิดแล้วบ่ หม่องนี้ก็เคยออกได้ หม่องนี้ก็ได้ เกือบบ่เห็น เกือบเหยียบ สองดอกออกติดกันเลย ป่าไผ่นี่แม่นบ่ บ่แม่น ครับพี่น้องครับ คลิปหาแว่หาเห็ดเมือแกงกะสรุปผลครับ มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ได้เอากะต่าขึ้นมาใส่ ใส่พกเสื้อเลย ใส่พกเสื้อก็ได้คือกัน พอได้แกงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ขึ้นมาหาวะ ได้แกงโลดหมายนี่ สุดยอด โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ น้องเอ้ย ครับผม หาเห็ดเผิ้งก็ได้พอได้แกงครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการเข้ามารับชมเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณจากใจคนเลาะฮิมครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ